สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋Channel เด้อจ้า พี่น้องจ๋ามื้อนี้จะพาทุกคนไปเฮ็ดตำแตงพี่น้องแซ่บๆนัวๆเลยจ้าพี่น้องจ๋ากินกับไก่ย่างโอ้ยเป็นตาแซ่บคักจ้าเฮาไปเริ่มขั้นตอนกันเลยจ้าพี่น้องจ๋ามาเริ่มเลยจ้าหว่านพริกลงไปเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องตำให้แหลกๆยั่วๆเลยจ้ะแค่เสียงตำก็แซ่บยั่วๆแล้วพี่น้องช่วงนี้จะโชว์ฝีมือตำแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งฝีมือนู๋เอ๋เด้อพี่น้องว่าจะแบบน่ากินขนาดไหนเป็นคนที่มักตำของแซ่บๆเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าของกินบ่ได้ก็ตำตำตำแตงนี่จะบ่ใส่พริกหลายเหมือนตำไอ้บักหุ่งเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันซดน้ำอะเนาะมันจะเผ็ดคักสิซดบ่ได้อันนี้ใส่ไปหกจ้ะพี่น้องจ๋าพอแล้วจ้ะพี่น้องนี่จ้ะใส่ลงไปเลยจ้ะเกลือเทศใส่ยั่วๆเลยบักนาวพี่น้องจ้ะใส่ลงไปรสชาติเปรี้ยวหวานเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็เผ็ดจ้ะใส่เปรี้ยวเปรี้ยวอื้อหือยั่วๆเลยพี่น้องเขย่าปลาร้าก่อนใส่ปลาร้าขวดใส่ปลาร้าขวดเหมือนเดิมนี่ใส่ปลาร้าขวดไปใส่ลงไปใส่ลงไปเลยน้ำตาลใส่ลงไปผงวิเศษใส่ลงไปมาเลยจ้ะโคเรโคเรเลยอืมเตรียมพร้อมทัพพีเลยจ้าเฮ้ยเบิ่งพี่น้องยั่วๆเลยจ้าหอมจ้ะหอมยั่วๆหอมเลยให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าเออหอมจังบุนี่นี่พี่น้องน่ะเว้ยแต่แซ่บตัวนี้เดี๋ยวต่อไปจะใส่บักแตงเด้อพี่น้องเด้อนี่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 บักแตงพระเอกของงานพี่น้องจ้ะใส่ลงไปอันนี้จะเป็นบักแตงน้อยเด้อจ้ะบ่ได้ใส่บักแตงใหญ่อืมมาตำเลย หอมพี่น้องโอ้ยคุณนะ โอ้ยเมนูแซ่บๆ <coughs> ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินปานใด คันคอแหม ซดน้ำแตงเด้อพี่น้องโอ้ย พอบัดทีนี้ พอเลย พร้อมเสิร์ฟเลย โอ้ยเพีย พี่น้องแซ่บเลยจ้าไปเสิร์ฟกันเลย มาเสิร์ฟกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋ายั่วๆเลยจ้าเพีย โอ้เป็นแต่แซ่บคักพี่น้องตักลงไปเลยจ้ะ กินกับไก่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยไก่ย่างเด้อพี่น้องไก่ย่างหอมๆเลยจ้ะ ขวดให้เบิดโคกขวดให้เบิดโคกเลย นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยสีสันบ่ต้องบอกไผเลยว่ามันมีความแซ่บนัวเลยเนี่ย ขวดให้เบิดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเสียงขวดโคกเลยเนี่ยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องจ๋าตำแตงยั่วๆสามรสเปรี้ยวหวานเค็มนิดหน่อยจ้า กินกับไก่ย่างเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆนัวๆเลยจ้ะถ่ายคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนู๋เอ๋เนี่ยเด้อจ้าสวัสดีจ้า